บ่นี่มันจูดที่หน้าบ้านนี่ หนีไปเลย
ตัวใดตัวเหลืองบ่หยอง
หาแนวมายั่วอีกแล้วยั่วอีกแล้วเปิดคลิปมาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาหาคุณย่าละจ้ะบ่ได้ไปไสเนาะก็ซื้อข้าวซื้อของนะจ้ะซื้อลูกชิ้นซื้อหมูมาไว้ให้ย่ามาใส่ตู้ไว้ให้เลาเฮ็ดกิน ส่วนมากเนาะก็บ่ได้เฮ็ดกินดอกส่วนมากเนาะก็เฮ็ดไปวัดนั่นล่ะจ้ะกินข้าวอยู่วัดแล้วก็แล้วเลย ช่วงนี้ก็สิมาหาย่าดูแน่เพราะว่าก็มาเบิ่งนะจ้ะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดได้ไปถึงใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็ปูพื้นเนาะจ้ะปูพื้นก็เกือบเต็มแล้วล่ะป๊าดบัดนี้ก็มาเบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้ก็ลมลมทั้งลมทั้งครึ้มนะจ้ะคือสิฝนตกอยู่ดอกอีแม่ก็ฟ้าวมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปไว้เฮ็ดกินเนาะจ้ะหวังบ่ฮู้ดอกว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังอีพ่อซื้อไส้ใหญ่มาก็เลยว่าสิต้มอีกแล้วต้มอีกแล้วอีแม่ก็เลยมาเก็บบักเขือเทศนี่ล่ะจ้าไปใส่ได้ไส้ใหญ่มาอีพ่อก็จะมาต้มจากน้ำก่อนนะจ้ะตั้งจะไปล้างทำความสะอาดอย่างดี ส่วนคนน้อยนี่จ้าระหว่างอีพ่ออีแม่เฮ็ดกับข้าวอยู่ก็อยู่กับย่าย่าก็พาย่างอยู่นี่ล่ะจากต้มแล้วอีพ่อก็เอามาล้างสีดีๆเนาะเอาไม้ไผ่ปาดกลางๆนั่นแหละเขาเอิ้นอีหยังอีแม่ก็บ่ฮู้เนาะปาดออกให้มันแผ่ออกเนาะเฮาก็สิล้างข้างในสีดีๆพู้นล่ะเพราะว่ามันก็สิมีกลิ่นคาวเนาะเฮาอยากกินแซ่บๆแหน่เฮาก็ต้องเฮ็ดดีๆแหน่เนาะจ้ะบ่ซั้นมันสิกินบ่แซ่บมันสิมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวของมันนั่นล่ะอู้ยกว่าสิได้กินเด้อจ้ะต้องเฮ็ดดีๆแหน่หลังจากนั้นอีพ่อก็มาต้มก็ใส่เครื่องหลากหลายอย่างโพดอีแม่ก็ถ่ายบ่ทันหรอกจ้ามื้อนี้อีพ่อว่าก็บ่ได้เฮ็ดแต่ต้มไส้เด้ก็ว่าสิเอาต้มแล้วก็สิเอาไปย่างกินแกล้มนำเพิ่นว่าเพิ่นก็เอิ้นช่างนำนั่นแหละแต่ว่าช่างก็บ่ทันมาเนาะจ้ะเอิ้นช่างมากินข้าวนำที่เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้นี่แหละเลยสิได้เฮ็ดกับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างแหน่อีแม่ก็ได้เอาเนาะจ้ะไส้เฮามันเริ่มเปื่อยแล้วเฮาก็เอาไส้ออกมานะจ๊ะอีแม่สิเอาไปหมักไปหมักแล้วก็สิเอาไปย่างสีหอมๆกับแกล้มของอีพ่อนี่แหละระหว่างเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ก็ฝนตกลงมาเป็นใดเนาะช่างสิได้มากินบ่กับข้าวก็เฮ็ดไว้หลายหลายหลังจากนั้นอีแม่ก็สิมาหมักไอ้ไส้ไว้เนาะจ้ะก็จะมีซอสหอยซอสฝาเขียวแล้วก็หยังว่าติรสดีแค่นั้นล่ะจ้ะสามอย่างนี่ล่ะจ้ะอีแม่ก็สิไปตำหยังว่าติตำกระเทียมใส่นำนะจ้ะเพิ่มความหอมเนาะยามเฮาย่างนี่บ่โว้ยบอกไว้เลยนะว่าหอมห่วยๆพุ่นล่ะหลังจากหมักไส้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยอีแม่ก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะให้เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าไปในไส้เนาะเฮาก็จั่งสิเอามาย่างบ่ได้มีแต่ย่างไส้ต้มไส้เด้อจ้ะก็สิมีลาบหมูนำพุ่นเด้กับข้าวกับปลามื้อนี้ก็หลายอย่างตอนนี้ก็มีอยู่กันแค่สามคนนะจ้ะก็มีอีพ่ออีแม่แล้วก็พ่อไส้เนาะจ้ะมากินข้าวนำช่างเพิ่นก็บ่ทันได้มาสิมาบ่บูมาได้บ่บูว่าฝนตกแฮงแฮงเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวตกอยู่นี่เนาะจ้ามาเด้อมาเด้อหมู่เจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินกับข้าวกับปลาบ่ทันมีกับข้าวกับปลาแลงนี่ก็มากินข้าวกับอีแม่เด้อเฮ็ดกับข้าวไว้หลายหลายนึ่งข้าวก็ไว้หลายหลายแนวกินแนวอยากบ่แม่นน้อยๆกินอยู่ สามสี่ คนนี่ล่ะจ้ามาเด้อมาเด้อหลังจากนั้นย่างไส้แล้วโอ้ยไฟแรงโพดเนาะจ้ะอีแม่ก็เอาออกบ่ทันแล้วละเริ่มไส้เริ่มไหม้แล้วหลังจากนั้นย่างไส้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยอีกอีแม่ก็สิมาหั่นมาซอยจ้ะโอ้ยหั่นซอยอยู่นี่ทั้งย่างทั้งหอม หอมคักหอมแน่จ้ะอยากให้หมู่เจ้าได้กินเด้อยากให้โทรศัพท์ได้กินได้เนาะคือสิว่าแซ่บคักแซ่บแน่ล่ะเนาะมามามาหยิบยื่นมือมามาซิมนำกันกับแก้มชั้นเลิศเนาะจ้ะย่างใส่มื้อนี้อีแม่ก็สิเฮ็ดแจ่วส้มเนาะจ้ะกินนำเนาะแจ่วส้มก็บ่มีหยังมากมายหรอกจ้ะก็จะมีพริกผงผงนัวใส่ลงไปหลายๆโลดน้ำปลาแล้วก็บีบบักนาวแค่นั้นล่ะจ้ะผักเพิกบ่มีดอกเก็บบ่ทันจ้าออกไปก็บ่ได้เนาะเพราะว่าฝนตกแรงก็เลยใส่ซ้ำมีนั่นแหละบ่เป็นหยังอีแม่ก็ซิมเบิ่งว้ายแซ่บคือหยังขาดน้ำปลาไปหน่อยนึงนะจ๊ะก็เลยใส่น้ำปลาเพิ่มมื้อนี้อีแม่ก็เป็นสารวินกูเอาหน้าเอาหลังเนาะอีพ่อก็คาแต่จิบน้ำชาก็บ่ได้มาซอยอีแม่เฮ็ดเด้บ่ได้มีแต่นี่แหละจ้ะก็เอาลูกชิ้นย่าเนาะจ้ะมาย่างกินอีกแกล้มอีกเนาะจ้ะโอ้ยลูกชิ้นตัวนี้แซ่บแซ่บเข้ากับปลามื้อนี้อีแม่ก็เฮ็ดผู้เดียวหลังจากนั้นอีแม่ก็เอาหมูลงไปลวนลวนเสร็จแล้วอีแม่ก็สิเอามาลาบเนาะจ้ะมามามาเบิ่งบัดนี้ลาบหมูสูตรอีแม่ก็บ่มีหยังมากมายนะจ๊ะใส่บักพริกผงนัวน้ำปลาแล้วก็บีบบักนาวลงไปมักแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้นเนาะจ้ะขาดบ่ได้คือข้าวคั่วใส่ลงไปเลยถ้าได้ข้าวคั่วใหม่ๆเนี่ยว้ายหอมคือหยังนี่ล่ะจ้ามักแบบใดแซ่บแบบใดเฮาก็ใส่ลงไปเติมลงไปโลดเนาะจ้ากับข้าวกับปลาในแลงนี่สรุปแล้วกินกันแค่สามคนเนาะจ้ะสร้างบ่มาเพราะหยังว่าติฝนตกก็เลยบ่มาผักก็บ่มีดอกจ้ะก็ใส่ซ้ำมีนั่นแหละบัดนี้อีแม่ก็ได้คนโคเล่โคเล่คลุกเข้าให้เข้ากันเนาะจ้ะก็พร้อมเสิร์ฟเลยโอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้มีแต่นี่เด้อจ้ะก็สิปิ้งหมูไว้ให้คนน้อยกินนำเนาะกับข้าวคนกับข้าวหมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็แต่งลงพาข้าวบัดนี้คนน้อยนี่ก็ดื้อดื้อมื้อนี้ก็เพิ่นก็อยากกินนำปิ้งหมูก็เลยให้ปิ้งหมูเพิ่นกินเนาะปิ้งหมูเฮาก็บ่ได้หมักบ่ได้หยังดอกจ้ะปิ้งซื่อๆให้เพิ่นกินเนาะเพราะว่าเพิ่นยังกินพวกรสดีรสหยังบ่ทันได้เนาะ